สวัสดีค่ะ ป้อมจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้นะคะป้อมมาจะมาเยี่ยมชมรถ อัลตีสนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ ที่ข้างหลังตัวรถนะคะ โลโก้ก็จะออกคอโรนาคอตีฟนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล ซี ดี นะคะ เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ เรามาดูรอบคันกันก่อน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่น้อยมากค่ะคันนี้ เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ข้างหน้าคอนโทรลหน้าจะเป็นทูโทนนะคะ สีดำกับสีครีมสลับกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพวงมาลัยเอ่อฟังก์ชันนะคะ ทางนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ โปรของเดือนนี้นะคะก็คือฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ แล้วก็ยังได้พรมกระดุมนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ แถมเงินรับรถอีก ห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ แอดไลน์เข้ามาหาป้อมได้เลยค่ะ โทรได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ค่ะ